พูดอย่างนั้นดิตักเส้นไม่หมดโอ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
อย่าพูดแรง อย่าพูดแรงครับ
เดี๋ยวจะว่าไม่มีคลิปลงครัวซอกตึกเราวันนี้ได้พ่อครัวมาใหม่เมื่อวานเราได้พ่อครัวจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
กินเท่าไหร่ครับเสีย แล้วห้องอ่ะ
ทอดเจียวไข่ใส่ทุกอย่างใส่แม้กระทั่งพริก
นั่นแหละ
พี่จะเข้าไปดู channel พี่นี่ดูช่องไหนเนี่ย
เอาไป
ส่งไปให้ในไลน์แล้วในไลน์แล้วไงมีอยู่นั่นนะ
ช่องที่ไม่มีคนดูครับ
ที่นักแก้วเขาส่งให้อยู่นะช่องที่ไม่มีคนดูมีแต่พวกเราดูกันเอง
แล้วแผลนั่นยัง
อันนี้เขาเรียกว่าต้นหอมนะครับ
อันนี้เราต้องไปสมัครหรือเปล่า
ว้ายมันก็เปิดเป็นสาธารณะ เดี๋ยวจะส่งให้ดูในไลน์ นี่เขาเรียกว่าต้นหอมนะครับ หอมไม่ใหญ่
เออ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เมียก็ถามว่าทำไม
หอมแบ่งหอมแบ่ง
โอเค
กลับมืดก็บอกว่าช่วยพี่ก็ถ่าย
ว่ากัน เออ
อ๋อช่วย
ทำ
เอาเท่าไหร่เดี๋ยวโอนให้
พี่เขาถ่ายทำคอนเทนต์อยู่
เท่าไหร่
นะ
ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์
ครับ แล้วต้นหอมแล้วก็มีอัน
เท่าไหร่
เมื่อกี้เมียส่งมาให้ดู
นี้แมงลัก
บอกมาขับรถเร็วนะพ่อนะ
แมงลักหรือผักอีตู
เขาให้ขับแค่90 ขับซะ 117
วันนี้
เท่าไหร่อะตังค์อะเอาเท่าไหร่
พ่อครัวบอกว่ามีแกงไก่เส้นร้อนเส้นร้อนหรือเส้นร่อนนะครับ
ถนนแม่งโล่งๆไอ้เหี้ยให้ขับ 90
นึกว่าหมด ไว้ทำงานนี่
เรายังโฆษณาเรายังไม่เข้านะครับแต่เราจะโฆษณาให้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปเอา
วันนี้เรา
โฆษณาเราไม่มีเราหาโฆษณาอยู่
โฆษณา สปอนเซอร์เรายังไม่มีแต่เราจะโฆษณาให้ก่อนน้ำมันพืช
คำนวณอยู่
น้ำมันถั่วเหลืองตากุ๊กนะครับ
เอาเบียร์ ที่ร้านมากินดีกว่า
คุกนะครับ
เออโอเค
พี่ไม่ไหวแล้ว
เออ
แล้วก็เราก็จะมี ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตาเด็กสมบูรณ์นะครับพ่อครัวเราก็สมบูรณ์นะครับดูพุงก็รู้นะ
มีใครเอาเบียร์ไหม
ผมว่าเอาอยู่นี่
เอามาให้ผมได้อาจารย์ผม
อันใหญ่ๆยาวๆหน่อย
ฮะอันนี้
ยาวๆเลย
คือ
เออไม่ต้องไปกลัวเดี๋ยวมันหด
<coughs> พวกเครื่องครัวนะครับเครื่องปรุงเราก็สะสมมานะครับ
เออเหมือนคนกินเหล้าอ่ะไม่หมด
ได้ครับ ได้ครับผมแค่จะบอกครับผม
อันนี้
แบบพอดีพอดีเนาะ
เออพอดี
<coughs> โอ้ย
ไม่ได้ยาว
เออแกเอาเยอะแกบอกยาวๆไงแกบอกแกชอบยาว
มีเมียคนบ้านไกลอ่ะ เออใช่ดิ
วันนี้เขาจะเอาขึ้นอะไรขึ้นมาขายมั้ยเนี่ย
ๆเดี๋ยว
เออเดี๋ยวว่าจากสุรินทร์
ดูนะครับในกระทะมีลายแล้วเปิดดูโอ้ต้มซี่โครง
มาเอา
เมาหน่อยเราถ่ายรูปลากไปเลย
หมูนะครับ กินแล้วก็ คงไม่มีความสุขเท่ากับ กิน ไข่ต้ม เหยาะน้ำปลานะครับ วันนี้มีไข่ต้มเหยาะน้ำปลาไหม
มีไข่ป่ะล่ะ
ไข่ต้มครึ่งซีกเหยาะน้ำปลา
ไข่ยังเหลือไหมนะ
ใช่
ไม่เหลือในตู้เย็นยังเหลืออยู่
อยู่ในตู้เย็น
เอามานั่นเลยมันตีไข่ไว้เลย
ครับ
จะไม่ต้องรอ
วันนี้
ไปเจียวให้หมดเลยวันนี้
ให้น้าหนุ่มเจียวไข่
เจียวไข่
เหลือห้าใบอ่ะ
แล้วเมื่อวานน้าเลกเจียวแล้ว
จะได้ต่อคิวเลยพี่
เดี๋ยวไปเอาไข่ก่อนนะ
เออ
แล้วก็วางอย่างนี้แหละครับเครื่องครัว อยู่กินกันง่ายๆชีวิตแบบมีความสุข อันนี้คือที่เก็บครัวนะครับ อันนี้ผมจะบอกว่าอะไรไหมครับอันนี้คือสมุนไพรไทยๆนะครับ แล้วมีตู้เย็นเก่าๆนี่ครับ มีไข่ เรามีไข่หนึ่งฟองแล้วก็ต้มแล้วก็เราก็ผ่าซีกนะครับ กินเหยาะกับน้ำปลาคลุกข้าวนะครับไข่ อ่ะตีไข่ครับตีไข่
จะเล่นมุก
จะตีไข่ตีแบต เอาอะไรไหมเอาช้อนอยู่กับจานอ่ะ วุ้นเขาเรียกวุ้นเส้นอยู่วุ้นเส้นเราใช้ อ๋อเรียกวุ้นเส้นสดนะครับเราใช้ตากิเลนคู่นะครับ
เอาหมดเลยวันนี้คนเยอะ
ข้ามวันไม่ได้กินเลยวันเนี้ย
วันนี้
มัวแต่วุ่นในเรื่อง
โทรหาที่เขาจะขึ้นมาเปล่าเขาจะได้เตรียมของไว้มาเมื่อวานเกือบของไม่เหลือกินอ่ะเมื่อวานอ่ะป๊อป
มา
แกงมา
มาแล้วมาวันนี้แล้วมาแล้ว
อ๋อมาได้วันเว้นวันอ๋อ
เกิดอะไรขึ้นนะ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีไรไปมันกลับรถมันไกลครับไปเติมน้ำมันแล้วกลับรถมามันไกลรถมันติดก็เลย
น้ำท่วมสะพานขาด
น้ำท่วมครับก็เลยมาวันเว้นวันครับ
เลยกลับมาไม่ได้ ตอนนี้เขาค้างอยู่
อาจารย์งงเลยเนี่ย
ไม่งงเลย
เสียมน้ำมันพืชเลย
อยู่นี่ไง
มาทุกวันไม่ได้ไม่ใช่นี่ไงอยู่ทุกวันกินทุกวันเลยไง
เปลือกวันนี้ นะ เอาเนาะกรอบๆนะ
โอ้โห
วันนี้ไข่กรอบนะครับผม
ไข่กรอบใช่ไหมครับ
ครับเพราะมีเปลือกลงไปด้วยนะหนุ่มบอก
เอาต้มสักลูกนะครับแล้วก็ผ่าซี่กินแค่วันละซี่พอนะครับ
จิ้มน้ำปลาเนี่ย
จิ้มน้ำปลา นี่แหละครับ
อันนี้มาจากไอ้นี่หนังสือเรียนใช่ไหม
หนังสือเรียนป.5
ไอ้เหี้ย
มันเป็นเรื่องแต่งเขาบอกมันเป็นเรื่องแต่ง
คนแม่งก็บ้าบอคอแตกเนอะ
แล้วอะไรนะนับขากิ้งกือ
เออนับขากิ้งกือบ้าไปแล้ว สมองไม่มี
นับขากิ้งกือเอ้าตีหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ไม่เหลือไว้ต้มมั้ง
เด็กว่าง
เอาใส่อะไรบ้าง
จะทำให้นะ
ต้นหอมกับ
ช่วย
เขาเรียกอะไรซิลิโคนเหรอ
หอมเนี่ยหอมเรียกหอมแดง
เออหอมแอร์มันคือที่อุดเดิมอ่ะมันแตก
เอา
ห้อยลงมาแบบว่า
เอา เดี๋ยวดูทางนี้ ทางนี้กำลังยุ่งอะไรอยู่นะครับ โอ้ยปวดมือ วันนี้มีทั้งคลุกไม่มีกุ๊กมีผู้ช่วยกุ๊ก เป็นเนื้อไก่นะครับ เนื้อไก่เราใช้ไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านเลี้ยงที่ฟาร์มใหญ่ แล้วก็หมูก็เป็นหมู ซี่โครงหมู กินแบบนี้ดูจะไม่ค่อยมีความสุขไม่เหมือนกับ กิน
อย่าเฝ้าใส่น้ำ
ไข่ต้ม
มันจะเข้า ผัดไปเรื่อยๆกัน แต่ให้มันแห้งนะ
อันนี้เรียกใบมะกรูดนะครับ
ค่อยเติมน้ำทีหลัง
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
มันลืมตัวไปเครื่องนู้น
ครัวซอกเหล็ก ตอนนี้ก็เห็นดูแต่มือพ่อครัวไปก่อนนะครับเรายังไม่เห็นหน้า ถ้าอยากเห็นหน้าต้องสมัครถ้าอยากเห็นหน้าต้องสมัครสมาชิกใช่ไหม
คั่วไปเรื่อย
ต้อง subscribe ไว้เยอะๆครับผม
อ๋อ ต้องมีถ้ามียอดวิวถึงไม่ใช่ถ้ามียอด
ถึงแสนก็พอ
ถึงแสนเราถึงจะให้เห็นหน้าพ่อครัวนะครับ
เอาไป คั่วไปคั่วไปเรื่อย
นะ โอ้แล้วหนุ่มบอกให้ใส่
เฮ้ยใส่อะไรตอนนี้บ้าหรือเปล่า
วางไว้ก่อน
ไปไม่ใส่ผงชูรสด้วย
โอ้โหแค่ดูสีสันก็น่าจะน่าทานแล้วนะ
ลูกหลาน
อ๋อ ก็
ผัดไปเรื่อยผัดไปเรื่อย ผัดให้มันหอม
ใจเย็นดีครับ มันยังไม่สุกเลย
ไม่ต้องสุกต้องผัดไปเรื่อย
คลิปนี้เราจะไม่ยาวนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นแค่คลิปอาหารทำทุกวันจนจะเบื่อแล้ว ถ้ามีสปอนเซอร์เข้ามาเมื่อไหร่แล้วเราจะถ่ายสักครึ่งชั่วโมงให้ดู
สปอนเซอร์นี่ต้องซื้อแล้วครับ
สปอนเซอร์
ไลฟ์สด
แล้วก็ถ้ามีผู้ติดตามถึงแสนเราถึงจะให้เห็นหน้าพ่อครัวนะครับ
เราจะไลฟ์สด
ตอนนี้ดูมือไปก่อน ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ช่วยกดติดตามให้ได้ถึงแสน แสน sub ไวๆนะครับ จะได้เห็นหน้าพ่อครัว ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครัวซอกตึก สวัสดีครับ